สวัสดีครับ อยู่กับผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ 5 แข้งโปรไฟล์ดี แต่ยังไม่ปังกับทีมใหม่ ไม่มีการรับประกันใดๆนะครับ ในการเซ็นสัญญานักเตะใหม่จะยอดเยี่ยมเสมอ ทำให้ทุกๆสโมสรต้องศึกษากันอย่างถี่ถ้วน ก่อนจะควักเงินลงทุนคว้าใครมาร่วมทีม ซึ่งหลายตัวอย่างนะครับทำให้เราได้เห็นแล้วว่า นักเตะที่ทำผลงานยอดเยี่ยมกับทีมหนึ่ง ไม่ได้แสดงว่าเขาจะต้องทำผลงานแจ่มแจ๋วกับสโมสรใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูกันว่า 5 นักเตะโปรไฟล์ดี ที่ยังไม่ปังกับทีมใหม่นะครับ จะมีใครบ้างไปฟังกันครับ เริ่มต้นที่คนแรกนะครับ เจดอน ซานโชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซานโชนะครับย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 85 ล้านยูโร โดยอดีตนักเตะดอร์ทมุนด์นะครับเคยถูกยกให้เป็นหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดในโลกมาแล้ว แต่น่าเสียดายที่เขาทำประตูหรือแอสซิสต์ให้ปีศาจแดงไม่ได้เลย หลังจากลงเล่นไป 10 นัด โดย 10 เกมที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับนักเตะที่จะสร้างความคุ้นเคยกับจังหวะเกมในอังกฤษ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของซานโชแล้วว่า เขาจะตอบแทนสโมสร และผู้จัดการทีมได้มากน้อยเพียงไร คนต่อไปนะครับซาอูล นิเกซของเชลซี สิงห์บลูเชลซีเซ็นสัญญากับซาอูล นิเกซนะครับแบบยืมตัวในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นดีลที่ดีสำหรับสิงห์บลูเพราะว่าซาอูลคือมิดฟิลด์ตัวรับที่เทคนิคสูง แต่ซาอูลนะครับกลับล้มเหลวในเกมเปิดตัวของเขากับแอสตันวิลล่าและถูกถอดออกในครึ่งแรก หลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ซึ่งการย้ายมาอยู่ทีมที่มีกองกลางอย่างมาติโอ โควาซิช จอร์จินโญ่และเอ็นโกโล กองเต้นะครับดูแล้วเป็นงานยากอย่างแน่นอน ในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง เพราะฉะนั้นนะครับซาอูต้องทำงานหนักต่อไป เพื่อโอกาสในการลงสนามให้กับเชลซี คนต่อไปนะครับ จอร์จินโญ่ ไวนาดุมของปารีสแซงต์แชร์แมง ไวนาดุมนะครับปฏิเสธบาร์เซโลนาในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนจะตอบรับข้อเสนอของปารีสแซงต์แชร์แมงและย้ายมาร่วมทีมในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งไวนาดุมนะครับเป็นนักเตะที่ทำงานหนัก และคาดว่าจะกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กองกลางของเปแอชเชแข็งแกร่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาดูจะล้มเหลว และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แย่ที่สุดของทีมจนถึงตอนนี้ โดยไวนาดุมนะครับลงเล่นให้กับเปแอชเชไปแล้ว 12 นัด มีเพียง 6 นัดเท่านั้นนะครับที่ได้เป็นตัวจริง และยังยิงประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลย แถมตัวเขาเองนะครับก็ยอมรับแล้วว่าเขาไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่ คนต่อไปนะครับแดเนียล เจมส์ของลีดยูไนเต็ดแดเนียล เจมส์ย้ายจากแมนยูนะครับไปลีดยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์แบบถาวร อย่างไรก็ตามนะครับเจมส์ยังดูไม่ดีเอาเสียเลย นับตั้งแต่ย้ายมาลีดยูไนเต็ดโดยลูกทีมของมาเชโล ปิเอลซาชนะได้เพียง 1 เกมจากทั้งหมด 5 เกมในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เจมส์เข้ามาร่วมทีมที่สำคัญนะครับเจมส์ยังยิงไม่ได้หรือแอสซิสต์ไม่ได้เลย และคนสุดท้ายอองตวน กรีซมันน์ของแอตเลติโกมาดริดแอตมาดริดเซ็นอองตวน กรีซมันน์นะครับจากบาร์เซโลนาในสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลและมีภาระผูกพันในการซื้อขาด 40 ล้านยูโร แต่การต้อนรับกลับสู่ทีมเดิมของกรีซมันน์ดูจะไม่สวยงามนัก เพราะว่านับตั้งแต่เปิดตัวครั้งที่ 2 กับแอตมาดริดเขาทำประตูได้เพียงแค่ 1 ประตูจาก 7 นัด และดูจะเกะกะขวางทางแนวรุกในทีมอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งดูแล้วจะเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์ให้กับทีมตาหมี ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมคลิปของเราจนจบ ถ้าหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ